พาคุณผู้ชมไปเรื่องของเกี่ยวกับโรงเรียนกันบ้างนะคะว่าตอนนี้น้องๆเขาเปิดเทอมกันแล้วปรากฏว่าที่ขอนแก่นค่ะเกิดเหตุเพลิงไหม้ในอาคารเรียนของโรงเรียนอนุบาลแห่งหนึ่งทำให้ตำรวจแล้วก็เจ้าหน้าที่ดับเพลิงนะคะต้องช่วยกันดับไฟแต่เคราะห์ดีกับเหตุการณ์นี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บให้คุณผู้ชมไปชมภาพกันก่อนค่ะ
ที่โรงเรียนอนุบาลขอนแก่นขณะนี้ค่ะ ยังไม่หยุดเลยค่ะ ชั้นสี่ โทรหาตำรวจเอาเด็กลงมาโอ๊ยตายตาย โอ้ยไฟไหม้ห้องลงมาเร็วๆเอาเด็กลงมาเอาเด็กลงมา
เป็นอาคารตรงข้ามนะคะคุณผู้ชมก็จะเห็นควันลอยพวยพุ่งออกมาขโมงเลยเสียงผู้ที่ถ่ายคลิปอยู่บริเวณใกล้เคียงค่ะเขาก็บรรยายเหตุการณ์พร้อมกับตะโกนให้คนช่วยเหลือทันทีที่เห็นกลุ่มควันสีดำลอยออกมาจากชั้นสองของอาคารเรียนประถมศึกษาภายในโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นพร้อมกับเสียงประกายไฟดังเป็นระยะนะคะรองผู้อำนวยการโรงเรียนอนุบาลขอนแก่นบอกว่าก่อนที่จะเกิดเหตุได้ยินเสียงระเบิดดังขึ้นที่บริเวณชั้นสองครึ่งของอาคารหนึ่งซึ่งตรงนี้เป็นอาคารเรียนชั้นประถมศึกษาคุณครูก็เลยเร่งย้ายนักเรียนทั้งหมดไปอยู่ในจุดที่ปลอดภัยพร้อมกับประสานเทศบาลและการไฟฟ้าให้มาตัดไฟค่ะทีนี้จากการตรวจสอบเบื้องต้นก็พบว่าต้นเพลิงมาจากหม้อแปลงไฟฟ้าที่อยู่บริเวณดังกล่าวเกิดไฟฟ้าลัดวงจรทำให้มีประกายไฟเกิดขึ้นซึ่งเคราะห์ดีค่ะที่เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมเพลิงไว้ได้ทันทีก่อนที่จะลุกลามโดยที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนี่คือภาพภายในอาคารนะคะ ทีนี้เจ้าหน้าที่การไฟฟ้าก็มีการตรวจสอบบริเวณหม้อแปลงจุดเกิดเหตุก็ไปเจอค่ะคุณผู้ชมต้นเหตุก็คือกล่องไฟเป็นฟิวส์สายเล็ก
ครับ
แต่เชื่อมไฟไว้สามเฟส
อืม
ก็เลยทำให้ไฟฟ้า overload จนสายไฟไหม้และก็เกิดประกายไฟขึ้นซึ่งการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจังหวัดขอนแก่นจะดำเนินการเปลี่ยนหม้อแปลงแล้วก็เปลี่ยนสายไฟให้ใหม่ทั้งหมดเพื่อความปลอดภัยส่วนเด็กๆค่ะวันที่เกิดเหตุทางโรงเรียนได้อนุญาตให้ผู้ปกครองมารับน้องกลับบ้านแล้วนะคะเพื่อความปลอดภัย
ครับ อืม
โอ้เมื่อวานนี้นี่ไฟไหม้ตอนที่เด็กนักเรียนยังคงเรียนหนังสือกันอยู่ด้วยนะครับก็โกลาหลกันระดับหนึ่งแหละแต่
ครับ
ค่ะ
โชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บใดๆนะครับ